อ่านักเรียนวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันไหนอ่านซิ ปัญหาอะไร
การหาผลบวกโดยการตั้งบวกมีการทด
หาผล ผลบวกตั้งบวก
อ่า
ค่ะ
สองนะคะ วันนี้เราเรียนเมื่อวานเราเรียนแบบการหาโดยการตั้งบวกแบบมีการทดแต่เราทดแค่หลักเดียวถูกไหมคะลูก แต่วันนี้เนี่ยเราจะมีการทดโดยทดสองหลักนะคะ โดยทดสองหลักนะ ก็จะง่ายเหมือนเมื่อวานเลย แต่ต้องคิดด้วยความรอบคอบนะลูกนะ เราต้องคิดด้วยความรอบคอบ โอเคไหมคะ นะ ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนใครที่อยู่คนเดียวเปิดไมค์ได้เลยนะลูกนะ แต่ถ้าอยู่หลายคนคุยกับผู้ปกครองไปด้วย ทำอย่างอื่นไปด้วยให้หนูปิดไมค์นะลูกนะ แต่ถ้าจะให้ดีครูอยากให้น้องตั้งใจเรียนเหมือนเรียนในห้องอะลูก นะคะ อดทนนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะได้พักทานข้าวนะ ถ้าเราเรียนเร็วเราก็จะทำไมด้วย เราก็เลิกเร็วอ่ะถ้างั้นมาช่วยกันดูตัวอย่างหน่อยเร็ว อ่ะภาพชัดเสียงชัดนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งหนูอ่านโจทย์สิลูกโจทย์ว่ายังไงเจ็ดสองร้อยเท่าไหร่คะ
สองร้อยเจ็ด
สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าค่ะ
อ่า สองร้อย อ่าสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
เก้าบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
ค่ะจำนวนหลักเท่ากันไหมลูกจำนวนหลักเท่ากันไหม
กัน
ไม่เอา
อ่าจำนวนหลักเท่ากันนั่นก็คือ
กัน
สามหลักเหมือนกันใช่ไหมลูกสองร้อยเจ็ดสิบเก้าสองอยู่ในหลักร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าสองอยู่ในหลักร้อยเจ็ดอยู่ในหลักอะไรลูก
จาก
เจ็ดอยู่
ในหลัก
อยู่ใน
ในหลักสิบเก้าอยู่ในหลักหน่วยเขียนเลขให้ตรงหลักนะ ใส่เครื่องหมายบวกด้วยนะคะ บวกด้วยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหนึ่งในหลักร้อยเก้าในหลักสิบห้าในหลักหน่วยลูก เวลาเราเริ่มบวกให้เราเริ่มหลักอะไรเสมอคะ
หลักหน่วย
หลักหน่วย
อ่าเริ่มหลักหน่วยอ่าไหนช่วยคุณครูหน่อยเร็วหลักหน่วยบวกหลักหน่วยค่ะเก้าบวกได้อะไรคะ
ครับ เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ครับ
ได้สิบสี่ค่ะค่ะ
อ่า สิบ ในหลักหน่วยทดหนึ่งในหลักสิบใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่
อ่าต่อไป
ค่ะ
ตั้งใหญ่ตั้งช่วยรับน้ำ
ค่ะ หลักสิบค่ะเจ็ดบวกหนึ่งได้เจ็ดบวกหนึ่งบวกเก้าเราเอาเก้าไปบวกหนึ่งก่อนนะเก้าบวกหนึ่งได้อะไรลูก
สิบครับสิบ
ก็บวกหนึ่งได้สิบ
สิบแล้วก็ไปบวกกับเจ็ดได้เท่าไหร่ลูก
เจ็ดครับ
สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่งนะคะทดหนึ่งในหลักร้อยนะต่อไปหลักร้อยลูกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้อะไรคะ
สี่ครับ
อ่าสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สี่นะลูกข้อนี้ก็เลยตอบสี่ร้อยเท่าไหร่ลูก
ร้อยเจ็ดสี่ครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่
สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะทุกคนเปิดไมค์นะลูกนะทุกคนเปิดไมค์อ่าต่อไปค่ะ ต่อไปในตัวอย่างนี้ใครเข้าใจแล้วยกมือผ่านได้ไหมลูก
ค่ะได้
ผ่านได้นะคะผ่านได้นะโอเค
ค่ะ
นักเรียนเปิดเปิดวิดีโอด้วยนะคะใครไม่เปิดไมค์ไม่เป็นไรแต่ขอให้เปิดวิดีโอนะคะ อ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองลูกตัวอย่างที่สองอ่านโจทย์พร้อมๆกันหกร้อยเท่าไหร่ลูก
หกร้อยสามสิบ
มือไม่ชัดสาม
ร้อยสามสิบเอ็ด
บวกสามร้อยสิบครับ
บวกสามร้อยหกสิบเก้าชัดยังคะชัดยัง
ร้อยสามสิบเอ็ดบวกสามร้อยหกสิบเก้า
สามร้อยหกสิบเก้าหกร้อยสามสิบเอ็ดหกอยู่ในหลักอะไรลูก
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าต่อไปค่ะหลักสิบค่ะเจ็ดบวกหนึ่งได้เจ็ดบวกหนึ่งบวกเก้าเราเอาเก้าไปบวกหนึ่งก่อนนะเก้าบวกหนึ่งได้อะไรลูก
ตั้งใหญ่ตั้งช่วยรับน้ำ
สิบครับ
ก็บวกหนึ่งได้สิบ
สิบแล้วก็ไปบวกกับเจ็ดได้เท่าไหร่ลูกสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่งนะคะทดหนึ่งในหลักร้อยนะต่อไปหลักร้อยลูกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้อะไรคะอ่าสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สี่นะลูกข้อนี้ก็เลยตอบสี่ร้อยเท่าไหร่ลูก
เจ็ดครับสี่ครับร้อยเจ็ดสี่ครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะได้ค่ะหกร้อย
สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะทุกคนเปิดไมค์นะลูกนะทุกคนเปิดไมค์อ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปในตัวอย่างนี้ใครเข้าใจแล้วยกมือผ่านได้ไหมลูกผ่านได้นะคะผ่านได้นะโอเค นักเรียนเปิดเปิดวิดีโอด้วยนะคะใครไม่เปิดไมค์ไม่เป็นไรแต่ขอให้เปิดวิดีโอนะคะ อ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองลูกตัวอย่างที่สองอ่านโจทย์พร้อมๆกันหกร้อยเท่าไหร่ลูก
มือไม่ชัด
สามสิบ
ร้อยสามสิบเอ็ดบวกสามร้อยหกสิบเก้าชัดยัง
สามบวกสามร้อยสิบครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดบวกสามร้อยหกสิบเก้า
คะชัดยังสามร้อยหกสิบเก้าหกร้อยสามสิบเอ็ดหกอยู่ในหลักอะไรลูก
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าต่อไปค่ะหลักสิบค่ะเจ็ดบวกหนึ่งได้เจ็ดบวกหนึ่งบวกเก้าเราเอาเก้าไปบวกหนึ่งก่อนนะเก้าบวกหนึ่งได้อะไรลูก
ตั้งใหญ่ตั้งช่วยรับน้ำ
สิบครับ
ก็บวกหนึ่งได้สิบ
สิบแล้วก็ไปบวกกับเจ็ดได้เท่าไหร่ลูกสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่งนะคะทดหนึ่งในหลักร้อยนะต่อไปหลักร้อยลูกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้อะไรคะอ่าสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สี่นะลูกข้อนี้ก็เลยตอบสี่ร้อยเท่าไหร่ลูก
เจ็ดครับสี่ครับร้อยเจ็ดสี่ครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะได้ค่ะหกร้อย
สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะทุกคนเปิดไมค์นะลูกนะทุกคนเปิดไมค์อ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปในตัวอย่างนี้ใครเข้าใจแล้วยกมือผ่านได้ไหมลูกผ่านได้นะคะผ่านได้นะโอเค นักเรียนเปิดเปิดวิดีโอด้วยนะคะใครไม่เปิดไมค์ไม่เป็นไรแต่ขอให้เปิดวิดีโอนะคะ อ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองลูกตัวอย่างที่สองอ่านโจทย์พร้อมๆกันหกร้อยเท่าไหร่ลูก
มือไม่ชัด
สามสิบ
ร้อยสามสิบเอ็ดบวกสามร้อยหกสิบเก้าชัดยัง
สามบวกสามร้อยสิบครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดบวกสามร้อยหกสิบเก้า
คะชัดยังสามร้อยหกสิบเก้าหกร้อยสามสิบเอ็ดหกอยู่ในหลักอะไรลูก
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าต่อไปค่ะหลักสิบค่ะเจ็ดบวกหนึ่งได้เจ็ดบวกหนึ่งบวกเก้าเราเอาเก้าไปบวกหนึ่งก่อนนะเก้าบวกหนึ่งได้อะไรลูก
ตั้งใหญ่ตั้งช่วยรับน้ำ
สิบครับ
ก็บวกหนึ่งได้สิบ
สิบแล้วก็ไปบวกกับเจ็ดได้เท่าไหร่ลูกสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดหนึ่งนะคะทดหนึ่งในหลักร้อยนะต่อไปหลักร้อยลูกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้อะไรคะอ่าสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สี่นะลูกข้อนี้ก็เลยตอบสี่ร้อยเท่าไหร่ลูก
เจ็ดครับสี่ครับร้อยเจ็ดสี่ครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะได้ค่ะหกร้อย
สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะทุกคนเปิดไมค์นะลูกนะทุกคนเปิดไมค์อ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปในตัวอย่างนี้ใครเข้าใจแล้วยกมือผ่านได้ไหมลูกผ่านได้นะคะผ่านได้นะโอเค นักเรียนเปิดเปิดวิดีโอด้วยนะคะใครไม่เปิดไมค์ไม่เป็นไรแต่ขอให้เปิดวิดีโอนะคะ อ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองลูกตัวอย่างที่สองอ่านโจทย์พร้อมๆกันหกร้อยเท่าไหร่ลูก
มือไม่ชัด
สามสิบ
ร้อยสามสิบเอ็ดบวกสามร้อยหกสิบเก้าชัดยัง
สามบวกสามร้อยสิบครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดบวกสามร้อยหกสิบเก้า
คะชัดยังสามร้อยหกสิบเก้าหกร้อยสามสิบเอ็ดหกอยู่ในหลักอะไรลูก
ห อยู่ในหลักร้อย
หกอยู่ในหลักร้อยเขียนเลขให้ตรงหลักนะ ต่อไปสามอยู่ในหลักสิบถูกไหมลูก แล้วก็หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยอ่าใส่เครื่องหมายอะไรด้วย
บวก
ใส่เครื่องหมายบวกนะคะสามร้อยหกสิบเก้าสามอยู่ในหลักร้อยหกอยู่ในหลักสิบ
ในหลักสิบเก้าอยู่ในหลัก
เก้าอยู่ในหลักหน่วยอ่าช่วยกันบวกเร็วเริ่มบวกที่หลักอะไรนะคะ
หน่วยครับ
หน่วย
หลักหน่วยลูกเก้าบวกหนึ่งได้อะไรลูกเก้าบวกหนึ่งได้อะไรคะ
สิบ
ค่ะเยี่ยมมากเลยใส่ศูนย์ทดหนึ่งในหลักสิบใช่ไหมลูกอ่าบวกหลักสิบแล้วหกบวกสามบวกหนึ่ง
ค่ะ
บวก ให้สิบ
อ่าได้เท่าไหร่จะช่วยกันตอบจินนิชาตอบเลยลูกตอบเลยหกบวกสามได้อะไร
ให้สิบ
อ่าได้หกบวกสามได้เก้าเก้าบวกหนึ่งได้สิบใช่ไหมคะใส่ศูนย์ทดอะไรลูก ใส่ศูนย์ทดหนึ่งเก่งมากเก่งมากต่อไปค่ะหกบวกสามบวกหนึ่งแล้วลูก
ทดหนึ่ง
อ่าหกบวกสามได้
หกบวกสามบวกหนึ่งเท่ากับสิบ
หนึ่ง
อ่าได้เท่ากับสิบน้องก็ใส่ศูนย์ในหลักร้อยใส่หนึ่งในหลักพันเลย โอเคเดี๋ยวใครเข้าใจแล้วยกมือ
ค่ะ
ทีนี้ที่มันเป็นเลขสี่หลักนะลูกนะถ้ามันเป็นสี่หลักเราจะต้องใส่คอมมาหรือจุลภาคนะคะ
รู้ค่ะ
ตรงนี้เวลาเรานับหลักเรานับจากหลักหน่วยไปสามหลักนะลูกหลักหน่วย หลักสิบหลักร้อยแล้วตรงนี้เราใส่จุลภาคตรงนี้อ่านว่าหนึ่งพันนะคะ อ่านว่าหนึ่งพันไหนใครเข้าใจแล้วยกมือ
ครูค่ะครู
โอเคนะคะไปได้ไหมคะผ่านได้ไหม
ผ่านได้
ได
ผ่านได้นะคะเข้าใจแล้วนะคะต่อไปน้องไปดูแบบฝึกหัดครับลูก
้ ครับ ไม่จะถึงแบบฝึกหัดนะครับ
ค่ะอีกหกข้อช่วยกันก่อนช่วยกันก่อนนะคะเราฟังมากๆเราจะเก่งมากๆนะคะ คนเก่งมากต้องฟังมากลูกนะคะต้องฟังมากข้อหนึ่งอ่านโจทย์แล้วสามร้อยเท่าไหร่ลูก
สามร้อย
สามร้อยห้าสิบหกบวกสองร้อยแปดสิบเก้า
แปดสิบ
ดีมากค่ะสามร้อยห้าสิบหกสามอยู่ในหลักสิบหลักร้อยห้าอยู่ในหลักสิบนะคะลูกเขียนเลขให้ตรงหลักนะคะ
ค่ะ
อ่าบวกด้วยสองร้อยแปดสิบเก้าสองอยู่ในหลักสิบหลักร้อยขอโทษค่ะแปดอยู่ในหลักสิบเก้าอยู่ในหลักหน่วยลูก
ด้านในหลักหน่วย
อ่าหนูบวกเริ่มบวกที่หลักอะไรก่อนนะ
หน่วยครับ
หลักหน่วยค่ะอ่าหลักหน่วยบอกครูสิลูกหกบวกเก้าได้เท่าไหร่ลูก ได้เท่าไหร่นะ
บวกหกได้
สิบห้าใส่เลขอะไร ใส่เลขห้าทดหนึ่
ทดหนึ่ง
ง ค่ะต่อไปแปดบวกห้าได้
แปดบวก
อ่า สิบสามบวกอีกหนึ่งเป็นอะไรลูก
สิบสี่
สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งในหลักร้อยโอเคไหมคะหลักร้อยเร็วสามบวกสองบวกหนึ่งลูกได้อะไรคะ
สี่ทดหนึ่ง หกค่ะ
หกค่ะข้อนี้ใครตอบหกร้อยเท่าไหร่ลูก
หก
หกร้อยสี่สิบห้าค่ะ
หกร้อยสี่สิบห้า ครูตอบนะคะอยากเก่งต้องช่วยครูตอบนะลูกนะ เออช่วยกันตอบช่วยกันตอบคิดตามตอบตามคิดตามตอบตามโอเคไหม นะไม่ฟังอย่างเดียวนะคะลูกนะต่อไปข้อที่สองค่ะข้อที่สองอ่านโจทย์เร็วสี่ร้อยเท่าไหร่
โอเค
สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดบวก
สี่ร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
แปดบวก
สี่
บวก
สี่ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบสามค่ะ
ค่ะสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดสี่อยู่ในหลักร้อยเจ็ดอยู่ในหลักสิบแปดอยู่ในหลักหน่วยนะคะหลักร้อยอยู่ด้านซ้ายมือสุดนะคะหลักหน่วยอยู่ด้านขวามือสุดนะลูกบวกด้วยสี่ร้อยยี่สิบสามสี่อยู่ในหลักร้อยสองอยู่ในหลักสิบสามในหลักเริ่มบวกหลักหน่วยเลย อ่าหลักหน่วยลูกหลักหน่วยค่ะแปดบวกสามได้อะไรคะ
แปดบวกสามได้สิบเอ็ด
เอ็ด
อ่าใส่อะไรลูกใส่ลายใส่หนึ่งทดอะไร
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งทดหนึ่ง
อ่าใส่หนึ่งทดหนึ่งในหลักสิบใช่ไหมคะอ่าบอกครูสิลูกหลักสิบเจ็ดบวกสองบวกหนึ่งได้อะไรคะ
สิบค่ะ
สอง
อ่าเจ็ดบวกสองได้เก้าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ทด
บวกหนึ่งได้สิบ ศูนย์หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
นี่หลักร้อยลูกสี่บวกสี่บวกหนึ่งค่ะได้อะไรคะ
เก้าค่ะ
ก็อ่านว่าอะไรคะเก้าร้อยอะไร
ไม่ต้องหนักมือ
เก้าร้อย
อ่านว่าเก้า
หนึ่ง
หนึ่ง
ร้อยเอ็ดอ่านใหม่อ่านใหม่อ่านว่าเก้าร้อยเอ็ดลูก
เก้าร้อยเอ็ด
เออเก้าร้อยเอ็ดถ้าหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งให้ลงท้ายด้วยคำว่าเอ็ดนะคะไม่อ่านเก้าร้อยหนึ่งนะเดี๋ยวจะอาศัยความเคยชินไม่เอานะคะ เวลาอ่านอ่านให้ถูกด้วยไหนใครเข้าใจแล้วยกมือ
หมูค่ะ
ได้นะคะอ่ะต่อไปมาดูอีกสามสี่ตัวอย่างเร็วเรายิ่งฟังมากยิ่งทำมากน้องก็จะยิ่งเก่งมากนะลูกนะแล้วเดี๋ยวไม่ต้องห่วงหัดได้ทำอยู่แล้วแน่นอนอ่ะข้อสามค่ะอ่านโจทย์พร้อมๆกันหนึ่งร้อยเท่าไหร่
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบวกหกร้อยหกสิบห้าบวกเก้า
หนึ่งร้อยสามบวก
ได้อะไรลูกร้อยเท่าไหร่
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
หกร้อย
หก
หกร้อยหกสิบห้าค่ะเริ่มบวกที่หลักอะไรก่อนนะ
หลักหน่วย
อ่าหลักหน่วยบอกครูสิลูกเก้าบวกห้าได้อะไรคะ
หน่วยค่ะ
เก้าบวกห้าได้สิบสี่
สี
อ่า
่
เก่งมากเก่งมากสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งในหลักอะไร
ได้หลักสิบ
หลักสิบค่ะ
ในหลักสิบอ่าหลักสิบช่วยคุณครูแล้วหกบวกสามบวกหนึ่งได้อะไรคะลูก
ได้สิบ
สิบ
ได้สิบบวก
ค่ะ
ค่ะตั้งศูนย์ทับหนึ่งที่หลักร้อยค่ะ
สามเป็นเก้าเนาะใครที่เลขช้าอยู่พยายามหน่อยนะลูกนะเพื่อนเห็นเลยเพื่อนตอบเลยนะดังนั้นใครที่คิดไม่ทันเพื่อนพยายามหน่อยนะคะหกบวกสามได้เก้าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ทด
หนึ่ง
หนึ่งอ่าต่อไปค่ะหลักร้อยค่ะหกบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
หนึ่ง
หกบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้แปดค่ะ
ได้แปดอ่านว่าอะไรลูกอ่านว่าอะไร
แปดค่ะ
เยี่ยมเลยต่อแปดร้อยอะไรคะ
เจ็ดร้อยสี่
ร้อยสี่ค่ะ
แปดร้อยสี่เป็นไงพอได้ไหม
ค่ะได้
พอได้เดี๋ยวช่วยครูทำหลายๆข้อน้องจะเก่งเองนะคะ
ค่ะ
โอเคมาข้อสี่บอกโจทย์คุณครูแล้วสี่ร้อยเท่าไหร่ลูก
ค่ะ
สี่ร้อย
ร้อย เก้าสิบหกบวกสองร้อยหก
อ่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบวกกับ
หก
สองร้อยหกนะคะสองร้อยหกนะเขียนเลขให้ตรงหลักก่อนนะคะเราเริ่มบวกที่หลักอะไรนะ
หลักหน่วยค่ะ
ที่หลักหน่วย
หน่วยหลักหน่วยบอกคุณครูแล้วเก้าบวกหกได้เท่าไหร่
ได้สิบห้าค่ะ
อ่า
สิบห้า
เก้าบวกหกได้สิบห้าใส่อะไรลูกใส่เลขอะไรในหลักหน่วย
เลขห้าทดหนึ่งที่หลักสิบ
ใส่เลขห้าทดหนึ่งในหลักสิบค่ะหลักสิบเก้าบวกหนึ่งบวกศูนย์ได้อะไรค
สิบ
ได้สิบค่ะ
ะ อ่าได้สิบค่ะใส่ศูนย์ทดหนึ่งในหลักอะไรลูก
ได้หลัก
ร้อยครับร้อยค่ะ
ร้อยอ่ะ หลักร้อยแล้วหลักร้อยสี่บวกสองบวกหนึ่งได้อะไรคะ
ร้อยหนึ่งลบสี่หนึ่งบวกสี่ได้ห้าบวกสอง
ได้เจ็ดค่ะ
อ่า
เจ็ด
สี่บวกสองได้หกบวกอีกหนึ่งได้เจ็ดข้อนี้ตอบเจ็ดร้อยอะไรลูก
ค่ะ
เจ็ดร้อยห้าค่ะ
อ่าเจ็ดร้อยห้าเก่งมากมากเก่งมากมากโอเคสี่ตัวอย่างนี้เป็นไงพอเข้าใจไหมคะ
ใจครับใจ
เข้าใจ
อีกสองอีกสองข้อนะคะลูกอีกสองข้อนะ อีกสองข้ออ่านโจทย์ให้ครูฟังเร็วข้อห้า
ค่ะ สามร้อยห้าสิบหกบวกแปด
สาม สิบหกบวกแปดสิบ
เก้าค่ะ
เก้าจำนวนหลักเท่ากันไหมลูกจำนวนหลักเท่ากันไหม
ไม่เท่ากันค่ะ
ไม่เท่าไม่เท่ากัน
เท่ากันนะ สามร้อยห้าสิบหกเป็นเลขกี่หลักคะ
สามหลัก
สามหลักค่ะแปดสิบเก้าเป็นเลขกี่หลักคะ
สอง
สองหลักแต่แปดอยู่ในหลักสิบนะลูกนะตั้งแปดให้ตรงกับหลักสิบตั้งเก้าให้ตรงกับหลักหน่วยเวลาเราเริ่มบวกเราเริ่มหลักอะไรก่อนนะ
ค่ะ หลักหน่วยค่ะ
หลักหน่วยหกบวกเก้าได้อะไรคะ
ได้สิบห้าค่ะ
อ่า ได้สิบห้าใส่ห้าทดอะไรลูก
ทดหนึ่งที่หลัก
อ่าทดหนึ่งในหลักสิบนะเอาหลักสิบช่วยครูหน่อยเร็วแปดบวกห้าได้
ได้สิบสี่ค่ะ
สิบสี่
สามสิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่นะคะใส่สี่ทดหนึ่งในหลักร้อย
ร้อย
ร้อย
ค่ะ
สามตัว
หลักร้อยสามบวกหนึ่งได้อะไรลูก
สี่
สี่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าข้อนี้ก็เลยตอบสี่ร้อยเท่าไหร่ลูก
สี่ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
สี่ร้อยสี่สิบห้าโอเคได้ไหมคะได้ไหม
ได้ครับ
ได้เข้าใจนะลูกเข้าใจนะเอาข้อสุดท้ายเดี๋ยวข้อสุดท้ายเดี๋ยวเราจะได้ไปทำแบบฝึกหัดกันนะ
สี่ร้อย
อ่าอ่านโจทย์ข้อสุดท้ายแล้ว
ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบ
อืม
ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อย
ร้อยห้าสิบหกบวกสองร้อยสี่สิบ
หกสองร้อย
ค่ะบวกสองร้อยเท่าไหร่คะ
สี่ สี่สิบสี่
อ่าสองร้อยสี่สิบสี่เริ่มหลักหน่วยเลยลูกหลักหน่วยหกบวกสี่ได้อะไรนะ
ได้สิบค่ะศูนย์สอง
ค่ะ
อ่าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง
หนึ่งที่หลักสิบค่ะ
หนึ่ง
ในหลักสิบนะลูกนะอ่าต่อไปหนูมาดูหลักสิบเลยหลักสิบห้าบวกสี่ได้
เก้า
เก้าเก้าบวกหนึ่งได้อะไรลูก
ค่ะ
ได้สิบใส่ศูนย์
สิบ
ค่ะ
ในหลักร้อยใช่ไหมลูก เออเขียนเลขให้ตรงหลักนะอ่ะสี่บวกสองได้
ค่ะ
หกหกบวกหนึ่งได้อะไรลูกได้เจ็ดข้อนี้เลยตอบกี่ร้อยคะ
เจ็ด เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยโอเคพอจะเข้าใจนะคะ อ่าเยี่ยมเลยถ้างั้นเรามาดูแบบฝึกหัดพวกเรานะคะทุกคนเปิดไปเลยลูก แบบฝึกหัดของเราหน้าที่สี่สิบแปดลูกหน้าที่สี่สิบแปดค่ะ อ่าหน้าที่สี่สิบแปดอ่ามาดูข้อหนึ่งค่ะไหนใครทำแล้ว
เปิดแล้ว
อ่าในใครยังไม่ได้ทำยกมือแล้ว มีคนยังไม่ได้ทำไหมอ่ะคนยังไม่ได้ทำถ้างั้นครูให้เวลาทำห้านาทีคนที่เสร็จแล้วให้หนูทบทวนได้ไหมคะ
ค่ะ
อ่า อ่า นักเรียนดูข้อหนึ่งต่อเลยลูกอ่านโจทย์ข้อหนึ่งพร้อมกันลูกเก้าสิบแปดบวกอะไร
เก้าสิบแปด
แปดบวกเจ็ดร้อยเก้า
บวก
ร้อยเก้านักเรียนสังเกตดูนะคะจำนวนหลักหลักเท่ากันไหมจำนวนหลักเท่ากันไหม
ค่ะ
ไม่เท่า
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่า
กัน
ค่ะ
กันเก้าสิบแปดเป็นเลขกี่หลักคะ
สอง
สอง
สองหลักนะ
หลักค่ะ
สองหลักค่ะ
คะเจ็ดร้อยเก้าเป็นเลขกี่หลัก
สองหลักค่ะ
สามหลักดังนั้นเราเริ่มบวกที่หลักอะไรก่อนนะ
เก้า
เราเริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อนถูกไหมลูกเขียนเลขให้ตรงกันนะยึดหลักหน่วยให้ตรงกับหลักหน่วยหลักสิบให้ตรงกับหลักสิบหลักร้อยให้ตรงกับหลักร้อยนะลูกนะอ้าวมาดูค่ะแปดบวกเก้าในหลักหน่วยแปดบวกเก้าได้อะไรลูก แปดบวกเก้าได้อะไรคะ ฮัลโหล
เก้า แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด
เจ็ด
อ่า
ค่ะ
แปดบวกเก้าสิบเจ็ดใส่เจ็ดทดอะไร
ลดหนึ่ง
ทดหนึ่งค่ะต่อไปหลักสิบลูกเก้าบวกหนึ่งบวกศูนย์ได้อะไรคะ
หนึ่ง
และสิบ
สิบ
สิบใส่ศูนย์ทดหนึ
ค่ะ
หนึ่
่
ง
งอ่าต่อไปหนึ่งไปบวกในหลักร้อยค่ะหลักร้อยเจ็ดบวกหนึ่งได้อะไรลูก
เจ็ดบวก
หนึ่งได้แปดข้อ
แปด
แปด
หนึ่งต่อแปดร้อยเจ็ดถูกไหมลูกถูกไหมลูก
หก
อ่าง่ายไหมง่ายไหม
ห้า
ง่ายง่ายนะคะง่ายแต่ต้องรอบคอบนะคะ ง่ายแต่ต้องรอบคอบนะลูกนะมาดูข้อสองค่ะข้อสองอ่านโจทย์เร็ว ข้อสองค่ะ ฮัลโหล
หกร้อยห้าสิบเจ็ดบวกสองร้อยแปดสิบสาม
อ่านโจทย์ด้วย อ่าหกร้อยห้าสิบเจ็ดสองร้อยแปดสิบสามเริ่มหลักหน่วยเลยหลักหน่วยค่ะเจ็ดบวกสามได้อะไรคะ
ร้อยแปดสิบสาม
ได้สิบตั้งศูนย์
สิบค่ะ
อ่า
ลดหนึ่ง
ใส่ศูนย์ในหลักหน่วยทดหนึ่งในหลักสิบใช่ไหมคะลูก อ่าต่อไปค่ะหลักสิบแปดบวกห้าบวกหนึ่งค่ะลูก
ใช่ สิบสี่ค่ะ
สี่
อ่าแปดบวกห้าบวกหนึ่งได้สิบสี่นะคะแปดบวกห้าได้สิบสามสิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งในหลัก ร้อยอ่าหลักร้อยบอกคุณครูสิลูกหลักร้อยหกบวกสองบวกหนึ่งได้อะไรนะ
ร้อย เก้าค่ะ
เก้าค่ะ
อ่าหกบวกสองได้แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าถูกไหมคะลูกถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกค่ะไหนใครถูกยกมือตอบเก้าร้อยเท่าไหร่ลูก
ค่ะ
เก้าร้อยสี่สิบไอติมช่วยครูตอบด้วยนะไอติมนะ
เก้าร้อยสี่สิบค่ะ
ไอติมเปิดไมค์ช่วยคุณครูตอบด้วยเก้าร้อยสี่สิบนะลูกต่อไปมาดูข้อสามเร็ว ข้อสามอ่านโจทย์สิลูกข้อสามโจทย์ว่ายังไง
ห้าร้อยสามสิบ
แปด
ห้าร้อยสามสิบสี่บวกสามร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบหก
หก อ่าอ่าหนูมาดูสิลูกเริ่มเลยหลักหน่วยค่ะหกบวกสี่ได้อะไรนะ
หกบวกสี่ได้สิบค่ะตั้งศูนย์ทดหนึ่ง
ได้สิบค่ะ
ใส่ศูนย์ทดหนึ่งในหลักสิบนะคะ ต่อไปเก้าบวกสามบวกหนึ่งเอาเก้าไปบวกกับหนึ่งก่อนมันจะง่ายนะคะ เอาเก้าไปบวกหนึ่งได้อะไรเก้าบวกหนึ่งได้ ได้สิบใช่ไหมลูกอ่าสิบบวกสามได้สิบสามใส่สามทด
สิบ
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่าใส่สามทดหนึ่งนะทีนี้หนูมาดูห้าบวกสามบวกหนึ่งได้อะไรคะ
ห้าบวกสามบวกหนึ่งได้เก้าค่ะ
อ่า ห้าบวกสามได้แปดบวกอีกหนึ่งเป็น
เก้าค่ะ
ข้อนี้ก็เลยตอบเก้าร้อยเท่าไหร่ลูก
เก้าร้อย
ห้าร้อย
เก้าร้อย
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบนะคะไหนใครถูกบ้างไหนใครถูกบ้าง ว้าวเก่งมากไอติมเก่งเก่งเก่งแล้วที่ไม่ยกมือคือไม่ถูกอ๋อกนกรัตน์เก่งนะคะเยี่ยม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 นะโอเคชัญญานุชเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากใครที่ปิดวิดีโอเปิดด้วยนะลูกนะตรวจไปเลยนะคะเปิดวิดีโอด้วยนะคะเยี่ยมเลยพิชยานันท์เยี่ยมเลยต่อไปมาดูข้อสี่แล้ว ข้อสี่ชื่อครูอ่านโจทย์หน่อยเร็วสองร้อยเก้าสิบแปด
สองร้อย
สองร้อยเก้าสิบแปดบวกหกร้อยเก้าสิบหก
ร้อยเก้าสิบ
อ่าสองร้อยเก้าสิบแปดบวกหกร้อยเก้าสิบหกนะคะอ่าดูนะทักษพรยังไม่เสร็จเหรอลูก เออทดจนหัวฟูเลยเอามาดูซิหลักหน่วยค่ะหลักหน่วยหลักหน่วยหลักหน่วยแปดบวกหกได้เท่าไหร่หลักหน่วย
สิบสี่
อ่า
แปดบวกหกได้สิบ
แปดบวกหกได้อะไรนะ ได้สิบอะไรคะใส่สิบสี่ใส่สี่ทด
สิบสี่
หนึ่
หนึ่ง
ง
ต่อไปเก้าบวกหนึ่งบวกเก้าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบสิบบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ลูก สิบอะไรคะ
เก้าค่ะใช่เก้า
อ่าต่อไปข้อสี่แล้วหกบวกสองบวกหนึ่งได้อะไรนะ
เก้าค่ะ
อ่าหกบวกสองบวกหนึ่งได้เก้านะคะหกบวกสองได้แปดแปดเก้าข้อนี้คือตอบเก้าร้อยเท่าไหร่ลูก เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้า
เก้า
สี
สิบ
ร้อยเก้าสิบ
่
สี่
สี่
อ่าโอเค อีกข้อเดียวอีกข้อเดียวหน้านี้นะข้อห้าค่ะลูกอ่านโจทย์สิลูกข้อห้า
คือ
ห้าร้อยหกสิบเจ็ดบวกสี่ร้อยสามสิบสาม
หกสิบเจ็ด สี่ร้อย
อ่าห้าร้อยหกสิบเจ็ดบวกสี่ร้อยสามสิบสามนะคะกรวิกา กรวิกาโอเคนะกรวิกานี่ชื่อใครเอ่ยชื่อพี่หรือชื่อหนูลูกเห็นชื่อผู้ชาย ได้นะคะจินนิชาตอบคุณครูได้นะ อ่าหนูมาดูค่ะเริ่มบวกที่หลักหน่วยเลยเร็ว กิติราชวินช่วยกันตอบนะลูกโลดนลิศนะสุบงกฎอ่ะหลักหน่วยลูกเจ็ดบวกสามได้อะไรคะณัฐชัยไม่เห็นเปิดไมค์เลยลูกอยู่หลายคนเหรอคะ
สิบ ครับ
ปกติครูจะได้ยินเสียงณัฐชัยเสียงดังกว่าเพื่อนเลยปิดไมค์เหรอลูกอยู่หลายคนเหรอคะ อ่าเปิดได้ไหมเปิดได้ไหม เปิดได้ไหมอ่าเปิดได้นะโอเคแต่อยู่หลายคนไม่เป็นไรนะ เออเออเอออ่าโอเคน้องเริ่มที่หลักหน่วยเลยหลักหน่วยเจ็ดบวกสามได้อะไรลูกเจ็ดบวกสามได้อะไร
สิบครับ
สิบค่ะตั้งศูนย์ทดหนึ่ง
ค่ะ
ใส่ศูนย์ทดหนึ่งในหลักสิบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต่อไปต่อไปหลักสิบลูกหกบวกสามบวกหนึ่งได้อะไรคะ
ได้สิบค่ะตั้งศูนย์ทดหนึ่งในหลักร้อยค่ะ
หก เก้าเก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งในหลักร้อยนะลูกนะ หลักร้อยลูกห้าบวกสี่บวกหนึ่งได้อะไรคะ
ได้สิบ
สิบ
อ่ะ
ค่ะ
ได้สิบน้องก็ใส่สิบข้างหน้าตรงนี้เลยใช่ไหมลูกแสดงว่าเป็นเลขสี่หลักใส่อะไรคะ
หวาน
หรือจุลภาคด้วยได้หนึ่งพันไหมคะไหนใครได้เหมือนครูบ้าง โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเก่งเก่งเก่ง
หนูค่ะ
เลขไทยนะ อ่าห้าข้อนี้ถูกหมดไหมคะ
หมดค่ะ
นะคะถูกหมดนะคะอ้าวแล้วหน้าสี่สิบเก้าเริ่มทำหรือยัง
ทำ
ใครไม่เสร็จไหมลูกอ่ามีใครไม่เสร็จไหมมีใครไม่เสร็จไหม
ยังไม่เสร็จค่ะ
เหลือกี่ข้อ
กำลังทำค่ะ เหลือสองข้อ
อ่า เหลือสองข้อถ้างั้นครูขออนุญาตอธิบายหนึ่งข้อก่อนได้ไหม
หนึ่งข้อค่ะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะแล้วเดี๋ยวข้อที่เหลือไปทำให้เสร็จต่อนะคะคนที่ยังไม่เสร็จนะ ส่วนคนที่เสร็จเดี๋ยวไปตอบครูในโน้ตนะลูกนะถ้าเสร็จหมดแล้วทุกหน้านะคะ
วันนี้ดูมาไหมดู
มาดูข้อหนึ่งเลยข้อหนึ่งอ่านโจทย์ให้คุณครูฟังแล้วสามร้อยเท่าไหร่ลูก
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสามร้อย
บวกสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
อ่าสามร้อยเก้าสิบสี่บวกสี่ร้อยห้าสิบแปดเขียนเลขให้ตรงหลักนะลูกนะ
ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบสี่บวกสี่ร้อยห้าสิบแปดลูก โอเค อ่าหนูมาดูซิแปดบวกสี่ได้อะไรแปดบวกสี่ได้อะไร
แต่บอกสี่ได้
สิบ สิบสามก็สามทบหนึ่ง
สิบสามหรือสิบสองเอาใหม่ซิแปดไว้ในใจลูกแปดแล้วก็เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองแปดบวกสี่ได้อะไรคะ
สอง
สิบสองนะลูกใส่สองทดอะไร ใส่สองทดหนึ่งต่อไปเก้าบวกหนึ่งบวกห้าเก้าบวกหนึ่งเป็น
เก้าบวกหนึ่งเป็น
บวกหนึ่งเป็นสิบสิบบวกห้าเป็น
สิบห้า
สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งในหลักร้อยนะลูกนะอ่าทีนี้หลักร้อยลูกสามบวกหนึ่งบวกสี่ค่ะ
แปดค่ะ
แปดค่ะ
อ่าได้แปดไหนใครถูกบ้างไหนใครถูกบ้าง เก่งมากเก่งมากแปดร้อยห้าสิบสองที่เหลือเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเยี่ยมเยี่ยมคนที่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวหนูทำต่อนะลูกนะ โอเคนะอ่าทีนี้เดี๋ยวครูไปดูหน้าห้าสิบนะลูกนะ เดี๋ยวไปดูหน้าห้าสิบเดี๋ยวข้อหน้านี้ใครที่ยังไม่เสร็จไปทำต่อให้เสร็จนะคะอ่ะทีนี้ขออนุญาตอธิบายหน้าห้าสิบวันนี้เรามีแบบฝึกหัดสามหน้าถ้าใครเสร็จไปตอบคุณครูด้วย อ่ะนักเรียนคะนักเรียนเปิดหน้าห้าสิบหรือยัง ของครู
หมดแล้ว
เปิดแล้วใช่ไหมคะ ของครูมันไม่ไปเลยแป๊บหนึ่งนะลูกนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะนะคะอ้าวมาดูนะคะมาดูหน้าห้าสิบนะลูกนะ ห้าสิบห้าสิบเนี่ยโจทย์ว่ายังไงโยงคู่จับไอ้โยงเส้นจับคู่ใช่ไหมคะอ่าโจทย์ซิโยงเส้นจับ คู
โยง่เส้นจับ
คู่ จับคู่
อ่าทีนี้เขาบอกว่าโจทย์ชุดนี้ไม่ต้องคำนวณใช่ไหมเพราะอะไรอ่ะครูถามก่อนว่าลูกน้องสามบวกสี่ได้อะไรลูก อ่าสามบวกสี่ได้อะไรบอกคุณครูสิ
ได้เจ็ดค่ะ
ได้เจ็ดแล้วถ้าหนูเอาสี่บวกสามล่ะ
เจ็ด ค่ะ ได้เจ็ดค่ะ
อ่าก็ได้เจ็ดผลลัพธ์เท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากัน
เท่า
เท่า
ค่ะ
กันแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
กัน การสลับที่ของการ
การสลับที่
ที่
สลับที่สำหรับการบวกใช่ไหมคะ
ค่ะ
แสดง
ใช่
ค่ะ
ว่าข้อนี้หน้านี้เราไม่จำเป็นต้องคำนวณเลยนะ
ค่ะ
เราใช้สมบัติสลับที่การสลับที่ของการบวกนะคะ สมบัติการสลับที่ของการบวกให้น้องสังเกตตัวเลขอย่างเช่นข้อหนึ่งสองร้อยหกสิบห้าใช้ไม้บรรทัดให้เรียบร้อยนะข้อนี้นะบวกสามร้อยห้าสิบหกน้องก็ไปดูซิอันไหนที่เป็นสามร้อยห้าสิบหกบวกสองร้อยหกสิบห้าอันไหนลูก คะ อันที่สองไหมอันที่สองไหมเอาใช้ไม้บรรทัดนะ ขีดเส้นให้เรียบร้อยเห็นไหมขีดเส้นแล้วนะ เออใช้ไม้บรรทัดให้เรียบร้อย อ่าเห็นไหมเห็นไหมไหนใครได้เหมือนคุณครูบ้างยกมือ ได้ไหมคะเออดัตชัยได้ไหมพยักหน้าสองทีถ้าได้ ได้นะคะโอเคอยู่หลายคนไม่ไม่เปิดไมค์นะอ้าวได้นะดันหน้านี้แทบจะไม่ต้องคำนวณเลยใช่ไหมคะลูก หน้านี้ให้หนูสังเกตเลยอ่ะต่อไปมาดูสิคะ
ใช่
มาดูสิ อ้าวข้อที่สองลูกเจ็ดสิบห้าบวกสองร้อยห้าสิบเจ็ดเจอหรือยัง
เจอแล้ว
เจอสองร้อยห้าสิบเจ็ดบวกเจ็ดสิบห้าหรือยังเจอหรือยัง
เจอแล้ว
อ่าเจอแล้วใช้ไม้บรรทัดนะใช่อันนี้ไหมใช่อันนี้ไหม
เจอแล้วค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหมลูกเจอแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นเลยใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นเลยโอเคนะครูใช้สีเขียวปื๊ดเห็นไหมลูกใช้ทำงานให้เรียบร้อยนะ ทำงานให้เรียบร้อยต่อให้เรียนออนไลน์หนูต้องทำให้เรียบร้อยลูกใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นให้เรียบร้อย นะคะอ่ะต่อไปเจอหรือยังเจอหรือยัง สองร้อยยี่สิบสองบวกสองร้อยห้าสิบเจ็ดเจอหรือยังนะ
เจอแล้ว
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วค่ะ
ไหนอันไหนอันไหนอันนี้ไหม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  อ่ะเอาใหม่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 โอเคอันนี้ไหมคะใช่อันนี้ไหมลูก
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่หรออันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมลูกอันนี้ใช่ยังอ้าวใช่แล้วอ่ะถ้างั้นขีดเส้นขีดเส้นขีดเส้น
ใช่ค่ะ
เป็นไงพอจะเข้าใจไหมคะได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า เราไม่ต้องอะไรเลยเราไม่ต้องคำนวณเลยเราใช้หลักการสังเกตนะใช้สมบัติการการอะไร การสลับที่สำหรับการบวกนะคะที่เหลือทำต่อได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะ
ได้นะคะเอาอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งเห็นหรือยังเห็นหรือยังเจ็ดร้อยห้าสิบสี่บวกร้อยยี่สิบเราก็มาดูเอ๊ะอันไหนที่ร้อยยี่สิบขึ้นก่อนถูกไหมถูกไหม ยังถ้าถูกใช้ไม้บรรทัดทาบเส้นเลยเห็นไหมคะลูกเลือกสีสวยๆเลยใช้สีก็ได้นะลูกใช้สีก็ได้นะแล้วแต่พวกเราเลยนะ เราใช้สีที่พวกเราชอบเลย โอเค ปึ๊ด อืม อ่า ขีดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครทำเสร็จให้หนูไปตอบในโน้ตด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะ เหลือเยอะไหมเหลือเยอะไหม
ไม่เยอะ
อ่าทำต่อได้ไหมลูกทำต่อได้ไหมคะ
ทำต่อได้
อ่า ทำต่อทำต่อได้นะ ตอนนี้โอเคนะคะ เดี๋ยวไปทำต่อให้เสร็จนะลูก วันนี้เรามีการบ้านกี่หน้า สามหน้า หน้าสี่สิบแปด หน้าสี่สิบเก้า หน้าห้าสิบนะคะ
แทบไม่มี
หน้าสี่สิบแปด หน้าสี่สิบเก้า หน้าห้าสิบ ถ้าใครทำเสร็จแล้วมีการบ้านไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ ค่ะ และอย่าลืมถ้าทำเสร็จไปตอบครูในโน้ตนะคะ
แล้วค่ะ
อ่า โอเค โอเค เดี๋ยวพวกเรา เดี๋ยวพวกเราจะได้พักก่อนเวลานะคะ แล้วก็เตรียมตัวเรียนไปรับประทานอาหารกลางวันให้เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวเรียนในภาคบ่ายนะลูกนะ
ค่ะ
โอเค ถ้างั้น เดี๋ยววันนี้ วันนี้แค่นี้นะคะ